สมรักษ์ คำสิงห์ เคลื่อนไหวแล้วหลังถูกโยงชื่อ คดีหลอกขาย หวยมนัส บุญจำนงค์จากกรณีนายมนัส บุญจำนงค์ อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก พร้อมด้วยทนายความได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา ในคดีหลอกขายลอตเตอรี่ โดยเจ้าตัวไม่ขอพูดหรือเปิดเผยข้อมูลใดๆกับผู้สื่อข่าว จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น ผู้เสียหายได้มีการเปิดเผยว่ารู้จักกับนายมนัสผ่านเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มเตะบอล ซึ่งโดยปกติเพื่อนๆของตนเองจะมีกิจกรรมรวมตัวเตะบอลเป็นประจำ ซึ่งเมื่อช่วงเดือนธันวาคม 63 นายมนัสได้เข้ามาร่วมในกลุ่มด้วย และมีการชักชวนเพื่อนคนอื่นซื้อสลาก โดยอ้างว่าตนเองได้โควต้าสลากมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นโควต้าของนายสมรักษ์ คำสิงห์เพื่อนนักมวย ตนจึงสนใจและติดต่อซื้อสลากกับนายมนัส ซึ่งตนมีการซื้อกันมาจำนวน 3 งวด งวดแรกมีการจ่ายเงินและได้สลากจริง แต่งวดที่ 2 และ 3 มีการจ่ายเงินไปรวมกว่า 1,452,000 บาท ต่อมานายมนัสอ้างว่าหาสลากไม่ได้ และไม่ยอมคืนเงินให้โดยอ้างว่าถูกโกงจนไม่สามารถนำเงินมาคืนได้ แต่ก็จะพยายามหาเงินมาคืนให้ ก่อนหน้านี้มีการผัดการคืนเงินหลายครั้ง จนตนเองต้องตัดสินใจเดินเข้าแจ้งความที่สน.ดอนเมือง ซึ่งในตอนนั้นมีการไกล่เกลี่ยการโดยนายมนัสยอมที่จะคืนเงินให้ โดยมีการจ่ายเช็คจำนวน 3 ใบ แต่ปรากฏว่าเช็คที่จ่ายออกมาไม่สามารถขึ้นเงินได้ หรือเช็คเด้ง ก่อนที่ในเวลาต่อมานั้นผู้สื่อข่าวได้มีการโทรศัพท์สัมภาษณ์นายสมรักษ์ คำสิงห์อดีตนักมวยโอลิมปิก และเป็นผู้ที่ถูกกล่าวอ้างว่าขายลอตเตอรี่ให้กับนายมนัสกล่าวว่า ผมยอมรับว่าเคยมีการซื้อขายลอตเตอรี่กับนายมนัสจริง แต่แค่เพียง1งวดเท่านั้น ซึ่งตอนนั้นนายมนัสได้โอนเงินมาให้ตน 8 ล้านบาท เพื่อซื้อลอตเตอรี่ แต่ตนเองมีลอตเตอรี่ให้แค่ 4 ล้าน จึงโอนเงินส่วนต่าง 4 ล้านบาทคืนนายมนัสไป หลังจากนั้นนายมนัสก็หายไปเลยไม่ได้มีการติดต่อซื้อขายกันอีก จนกระทั่งเกิดเรื่อง ผู้เสียหายโทรมาหาตนเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง ซึ่งตนก็ได้อธิบายไปตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ส่วนตัวนายมนัสมีโทรมาปรึกษาบ้าง แต่ตนก็พยายามบอกนายมนัสให้หาเงินมาคืนผู้เสียหาย ส่วนที่ว่านายมนัสมีปัญหาเรื่องเงิน หรือมีหนี้สินอะไร หรือตนไม่รู้และไม่ขอเกี่ยวข้อง ในเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อหาฉ้อโกง โดยภายหลังรับทราบข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนได้ทำการปล่อยตัวชั่วคราว เนื่องจากนายมนัสเข้ามาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกร้องด้วยตนเอง